บทที่ เก้าสิบเอ็ด คิดเอาเอง หัวเขาพลันว่างเปล่าซูเฉินได้แต่จ้องมองกู่ชิงลั่วคล้ายกับสมองจะหยุดทำงานไป จังหวะนั้นเขารู้สึกราวกับเป็นคนขโมยของกินแล้วถูกภรรยาตนจับได้ มีทั้งความรู้สึกแตกตื่นร้อนรนและความเสียใจคละเคล้ากัน แต่พริบตาต่อมาพวกมันก็มลายหายไป เพราะกู่ชิงลั่วหันกลับไปแล้ว นางเดินจากไปไม่หันมองซูเฉิน ซูเฉินรู้สึกราวกับใจตนทิ้งดิ่งลง เขารู้สึกคล้ายได้สัมผัสอิสระได้รับความสบายใจขึ้นเล็กน้อยแต่ในใจกลับรู้สึกเสียใจไม่พอใจมากกว่า จูเซียนเหยาไม่รู้ว่าซูเฉินกำลังอารมณ์ไม่สงบนัก จึงดึงแขนถาม มีอะไรหรือ อ้อเปล่า ซูเฉินคล้ายกับหลุดออกจากภวังค์ไปต่อเถอะค่อยคุยกันระหว่างทาง คนทั้งสามจึงจากไปศิษย์ที่รายล้อมอยู่เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็พากันแยกย้ายไป หลังจากทุกคนจากไปแล้วกู่ชิงลั่วก็เผยกายออกมาจากป่าเล็กแห่งหนึ่ง นางมองเงาร่างซูเฉินที่เดินจากไปแล้ว น้ำตาก็ไหลรินอาบแก้ม นางยืนร้องไห้อยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานก่อนจะจากไป แต่นางไม่รู้ว่าหลังนางจากไปแล้ว ยังมีสตรีตระกูลจูผู้งดงามเยี่ยนเหนียงก็ปรากฏตัวขึ้นอีก จูเยี่ยนเหนียงมองเงาร่างกู่ชิงลั่วที่ค่อยๆเลือนหายไปแล้วหัวเราะ น่าสนใจนี่ดูท่าจะเจอเบาะแสที่ถูกซ่อนไว้เสียแล้ว น้ำเสียงเย็นชาหนึ่งดังขึ้น ก็แค่คนรักที่ไม่สำคัญจะมีประโยชน์อะไรได้ ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนพบเรื่องเช่นนี้คงไม่เกิดประโยชน์ แต่หากจูเยี่ยนเหนียงพลันหยุดเสียง น้ำเสียงเย็นชาจึงเอ่ยขึ้น เจ้าคิดว่าจะมีเรื่องหรือ มันก็แค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งหากไม่ใช่ว่าเราต้องเอาประกาศของมันลงก็คงสังหารมันไปนานแล้ว ที่นี่คือสถาบันมังกรซ่อนเร้นระวังไว้ย่อมาดีกว่า เจ้าอย่าห่วงเดี๋ยวจะมีคนรับมือกับสถาบันมังกรซ่อนเร้นให้ ส่วนข้ารับมือถือไคฮวงที่เจ้าต้องทำคือจัดการซูเฉินเสีย แต่กระนั้นข้าก็ยังรู้สึกว่าเรื่องมันไม่เรียบง่ายอย่างที่เราคิด จูเยี่ยนเหนียงเอ่ยขมวดคิ้วครุ่นคิด เจ้าคิดมากไปแล้วไม่จำเป็นต้องคิดมากเช่นนั้น น้ำเสียงเย็นชาเอ่ยก่อนจะค่อยๆจางหายไป จูเยี่ยนเหนียงถอนหายใจไร้คำใดจะเอ่ย คนระดับสูงก็จัดการปัญหาระดับสูงไป ภารกิจของนางคือการรับมือซูเฉิน หากนางรับมือไม่ได้ก็นับว่านางทำงานล้มเหลว เมื่อคิดเช่นนี้นางจึงค่อยๆก้าวเท้าเดินไปยังหอพลังต้นกำเนิด ณ ตอนนั้นซูเฉินจูเซียนเหยาและจูเฉินเดินเข้าหอพลังต้นกำเนิดไปแล้ว พวกเขาเดินคุยกันหัวเราะกันไปคล้ายกับเรื่องบาดหมางไม่ลงรอยสลายไปกลายเป็นควัน หลังจากจูเซียนเหยาตอบตกลงกับข้อแม้ของซูเฉินแล้ว สถานการณ์จึงมั่นคงไม่แปรเปลี่ยนอีก เช่นนั้นเราไปที่แดนฝันแล้วดึงประกาศลงเลยดีหรือไม่ จูเซียนเหยาถามเบียดตัวเข้าไปแนบกับแขนซูเฉิน เจ้ารีบถึงเพียงนั้นเชียว ซูเฉินถาม ท่านแม่ต้องจ่ายหินพลังต้นกำเนิดกว่าหมื่นก้อนทุกวันเพื่อปิดบังการมองเห็นประกาศนั่น เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่แห่งฝันระดับห้าน่าประทับใจไม่น้อยเกราะรบเหล็กกล้าเพียงอย่างเดียวก็ทำลายแผนการของเราหมดแล้ว จูเซียนเหยาตอบอย่างน้อยตอนนี้นางก็พูดความจริง แม้สันเขานอนตระกูลจูจะเป็นตระกูลใหญ่และมีกิจการใหญ่โต ทำให้สามารถจ่ายได้สบายๆแต่การที่ต้องเสียหินพลังต้นกำเนิดกว่าหมื่นก้อนไปทุกวันก็ไม่ใช่เรื่องที่อดทนได้ง่ายนัก เอาละเจ้ารอสักหน่อย ซูเฉินพยักหน้าเห็นด้วย หากแต่เมื่อกำลังจะเดินเข้าห้องเขาไปนั่นเอง ก็มีเสียงดังลั่นขึ้น คนทั้งสามหันกลับไปด้วยความตกใจ พบว่าคนที่พุ่งเข้ามาจากประตูข้างคือกังเหยียน กังเหยียนวิ่งถลาเข้ามาทั้งร่างชุ่มเลือดจากนั้นก็ตะโกนขึ้น นายท่าน กังเหยียน ซูเฉินรีบพุ่งไปหา เกิดอะไรขึ้น มีคนบุกเข้าห้องตำราแล้วนำ นำ นำสิ่งใดไป ซูเฉินรีบถาม นำตำราเปิดพลังไคฮวงไป กังเหยียนตอบเสียงดังก่อนในตาจะเหลือกกลับแล้วหมดสติไป ว่าไงนะ จูเฉินและจูเซียนเหยารู้สึกสับสนไปเช่นกัน ตำราเปิดพลังไคฮวงถูกคนชิงไปหรือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งสองตวัดสายตามองไปยังซูเฉินพร้อมกัน หากแต่ซูเฉินเองก็หน้าเปลี่ยนสีไปเช่นกัน เป็นไปได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน ซูเฉินท่านอธิบายมาเสียตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จูเฉินเอ่ยเสียงโกรธ ใช่แล้วเหตุใดคนอื่นจึงเข้ามาในหอพลังต้นกำเนิดได้ จูเซียนเหยาเองก็เอ่ยเสียงไร้มารยาทขึ้น ซูเฉินพลันในตาส่องประกาย ในห้องตำรามีแผนภาพที่บันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ ดูแล้วน่าจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้น พูดแล้วก็พุ่งไปยังห้องตำราทันที จูเฉินและจูเซียนเหยาเหลือบมองกัน จากนั้นจึงไล่ตามซูเฉินไป เมื่อมาถึงห้องตำราก็พบว่าทั้งห้องมีแต่ของกระจัดกระจาย ราวกับพายุเขาก็มีปาน ซูเฉินดึงแผ่นรูปแบบต้นกำเนิดออกมาจากมุมห้อง มันเป็นแผ่นภาพชิ้นหนึ่ง หลังจากเปิดใช้งานมันแล้วทุกคนก็ได้เห็นภาพว่ามีคนชุดดำผู้หนึ่งบุกเข้ามา หลังจากค้นห้องตำราเสียทั่วก็พบกับตำราเล่มหนึ่งที่มีคำว่าตำราเปิดพลังไคฮวงอยู่ ชายชุดดำปกปิดใบหน้าเก็บตำราไว้แล้วพยายามหลบหนี หากแต่เพิ่งมาถึงทางออกก็พบกับกังเหยียนเข้า กังเหยียนร้องเสียงดังแล้วพุ่งใส่อีกฝ่าย แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายชุดดำ ถูกกระบวนท่าเดียวซัดแล้วกระเด็นออกไป หมดสติไปแทบจะทันทีส่วนชายชุดดำปกปิดใบหน้าก็ได้จังหวะหลบหนีออกไป เป็นไปได้อย่างไร จะเป็นไปได้อย่างไร จูเซียนเหยาโกรธจัดจนสั่นเทิ้มไปทั้งร่าง พวกนางอุตส่าห์พยายามกล่อมให้ซูเฉินยอมปลดประกาศลงได้แล้ว แต่ตอนนี้กลับมีชายชุดดำปรากฏตัวขึ้นแล้วชิงเอาตำราเปิดพลังไคฮวงไป แผนการทุกอย่างพังลงในพริบตาจูเฉินสบถด่าด้วยความแค้น เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร มีคนกี่คนที่รู้ว่าคุณชายคิดค้นตำราเปิดพลังไคฮวงขึ้นมา ซูเฉินตอบก็หลายคนอยู่พวกข้าไม่เคยปิดบังเป็นความลับอยู่แล้ว ว่าไงนะ เหตุใดไม่ปิดบังเล่า ซูเฉินมองหน้าเขาด้วยสายตางงงัน ก็เพราะพวกข้าหมายจะเปิดขายมันสู่สาธารณะอยู่แล้ว เป็นเพราะพวกเจ้าปิดบังประกาศไว้จึงทำให้การขายล่าช้าลง จูเฉินชะงักค้างไปพลันจำได้ว่าซูเฉินไม่เคยคิดจะเก็บตำราเปิดพลังไคฮวงไว้กับตนเอง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คนอื่นๆจึงรู้ได้ว่าตำราเปิดพลังไคฮวงนั้นอยู่ภายในหอพลังต้นกำเนิด หากไม่ใช่เพราะตระกูลจูยื่นมือเข้าแทรก อีกฝ่ายก็คงไม่คิดชิงเอาตำราไปเช่นนี้ สามารถซื้อได้จากแดนฝันในราคาเท่ากับหนึ่งร้อยละอองฝันเท่านั้น ตระกูลจูทำให้ซูเฉินไม่อาจเผยแพร่ตำราสู่สาธารณะ และทำให้ผู้คนที่สนใจวิชาเข้าใจผิด พวกเขาไม่รู้ว่าเดิมทีซูเฉินและฉือไคฮวงตั้งใจจะเผยแพร่ตำราฝึกบ่มเพาะพลังสู่สาธารณะ ดังนั้นจึงคิดว่าคนที่มีวิชาคงจะคิดเก็บมันไว้แต่กับตน ซ่อนมันไว้อย่างดีเพื่อให้เป็นวิชาลับไร้คนรู้ หากสามารถนำสมบัติล้ำค่าหรือเงินมาแลกได้ก็จะทำให้วิชาลับไม่ลับอีกต่อไป อีกทั้งหากตกลงกันไม่สำเร็จก็อาจเกิดความบาดหมาง ดังนั้นผู้คนที่อยากรู้วิชาลับนี้จึงไม่คิดจะซื้อมันมาแต่แรก แต่เลือกชิงเอามาแทน เรื่องเช่นนี้จึงไม่แปลก จูเฉินและจูเซียนเหยาสรุปสถานการณ์ในทันที ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ไม่อาจหาข้อผิดแปลกไปกับเหตุผลนั้นได้เลย การให้คนทั้งคู่คิดสรุปเอาเองเช่นนี้นั้นทำให้ข้อสรุปที่ออกมาดูน่าเชื่อถือกว่าแบบที่ซูเฉินเป็นคนอธิบาย เพราะอย่างไรก็เป็นคนคิดขึ้นมาเอง เช่นนั้นจะมีใครคิดสงสัยกับข้อสรุปที่ตนคิดขึ้นมาเองบ้างเล่า จูเฉินและจูเซียนเหยาจิตใจขุ่นมัวไม่จบสิ้น ตอนที่กำลังคิดว่าพวกตนคงเสียเปิดพลังไคฮวงไปตลอดกาลแล้วนั้น จู่ๆซูเฉินก็ร้องตกใจออกมาแล้วมองดูแผนภาพต่อไป คุณชายตกใจเรื่องอะไร จูเฉินเอ่ยเสียงขุ่นข้าว่าข้าหาตัวพวกมันได้ ซูเฉินตอบ บทที่ เก้าสิบสอง ชิงตำรา เมื่อได้ยินซูเฉินกล่าวเช่นนั้น ทั้งสองก็เงยหน้าขึ้นทันที แล้วจะหาตัวเจอได้อย่างไร ซูเฉินชี้แผ่นภาพ ดูนั่นแม้ชายชุดดำจะชิงตำราเปิดพลังไคฮวงไปได้ แต่ก็ดันถูกกับดักเล็กๆที่ข้าซ่อนไว้เขาทำยาขวดหนึ่งล้ม พวกเขามองจุดที่ซูเฉินชี้พบว่าคนชุดดำทำยาขวดหนึ่งล้มระหว่างค้นตำราอยู่จริง อาจกล่าวได้ว่ามันเป็นยาที่ตั้งไว้กับตำราเล่มนั้น ฝาผูกกับลิ้นชักไว้เมื่อคนชุดดำเปิดลิ้นชักก็เปิดขวดยาเช่นกัน ทำให้ยาด้านในหกเลอะออกมาหากแต่ก็ดูจะไม่มีวิ่งใดเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่สิ่งใดไหลออกมาดังนั้นจึงคิดว่าเป็นขวดเปล่าเท่านั้น แต่ในเมื่อซูเฉินบอกว่าเป็นกับดักเล็กๆที่ทิ้งไว้ก็คงจะไม่ใช่เพียงขวดเปล่าเป็นแน่ ภายในมีสิ่งใด จูเซียนเหยาถามขึ้น ธูปหอมพันลี้ ซูเฉินตอบนาง เมื่อได้ยินแล้วทั้งสองสายตาพลันเป็นประกาย ไม่จำเป็นต้องให้ซูเฉินอธิบายต่อ จูเซียนเหยาเอ่ย ไปหาหนูดมธูปมาเร็ว เราจะได้ตามกลิ่นไปแล้วดูว่าใครหาญกล้าชิงเอาวิชาลับตระกูลจูไป สำหรับจูเซียนเหยานั้นตำราเปิดพลังไคฮวงได้กลายเป็นของตระกูลจูแต่เพียงผู้เดียวไปแล้ว พบแล้วจะทำอย่างไรต่อ จูเฉินถาม ตำราเปิดพลังไคฮวงจะเผยแพร่ออกไปไม่ได้ ใครที่พบเจอมัน จะต้องตาย จูเซียนเหยากล่าวด้วยน้ำเสียเคล้าไอสังหาร จูเฉินจากไปทำตามคำสั่งนางดูเหมือนกับกำลังไปตามคนเพื่อไล่ล่าคนชุดดำ เมื่อจูเฉินจากไปแล้วจึงเหลือเพียงซูเฉินและจูเซียนเหยาเพียงสองคน ซูเฉินถอนใจ ไม่คิดว่าเรื่องจะกลายเป็นเช่นนี้ได้ หวังว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบข้อตกลงของเราเมื่อก่อนหน้า จูเซียนเหยาย่อมเข้าใจว่าซูเฉินพูดถึงอะไร เดิมทีนางคิดว่าชายหนุ่มตรงหน้าฉลาดไม่น้อย แต่เมื่อนึกถึงจูบเมื่อก่อนหน้าก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นแค่ชายบ้ากามคนหนึ่งเท่านั้น ความรังเกียจในใจพลันพุ่งสูงขึ้น เสียใจที่นางปล่อยเนื้อตัวให้เขาเอาเปรียบ ดังนั้นจึงสะบัดท่าทีเสแสร้งจริงใจทิ้งแล้วเอ่ยเสียงเย็น หากเจ้าปลดประกาศขายโลงและรับน้ำล้างโศกตระกูลจูแล้ว พวกข้าก็จะทำตามข้อตกลง น้ำล้างโศกคืออะไร ซูเฉินไม่เข้าใจ น้ำล้างโศกเป็นหนึ่งในวิชาสมบูรณ์ตระกูลจู ทำให้สามารถลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งได้ หากเจ้ายอมรับน้ำล้างโศกนี้และลืมตำราเปิดพลังไคฮวงไปให้สิ้น ก็นับว่าข้อตกลงร่วมกันของเราสมบูรณ์แล้ว ในเมื่อเรื่องดำเนินมาถึงจุดนี้ จูเซียนเหยาจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องปิดบังกับซูเฉินอีก เป็นเช่นนี้เองหรือ ซูเฉินเข้าใจเรื่องราวในที่สุด เขากับฉือไคฮวงไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง ตระกูลจูอาจรับมือซูเฉินได้แต่จะรับมือกับฉือไคฮวงอย่างไรกัน หากซูเฉินถูกสังหารก็ตายไปเช่นนั้นแต่หากเป็นฉือไคฮวงที่เป็นอาจารย์ของสถาบันมังกรซ่อนเร้น ไม่ว่าอีกฝ่ายจะสังหารเขาที่ใดก็ไม่อาจปิดเรื่องยุ่งได้ แต่หากน้ำล้างโศกแล้วผลลัพธ์จะต่างกันมาก ตระกูลจูคิดใช้วิชานี้รับมือกับฉือไคฮวงเป็นแน่ จะได้จบเรื่องราวโดยไม่ต้องลงมือสังหารคน จากนั้นต่อไปตำราเปิดพลังไคฮวงก็จะตกเป็นของตระกูลจูแต่เพียงผู้เดียว หากมีน้ำล้างโศกแล้วก็สามารถทำให้ซูเฉินลืมเรื่องข้อตกลงระหว่างกันได้ด้วยซ้ำ และหากซูเฉินจำไม่ได้แล้วพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเสียอะไรเลยแม้แต่นิด เป็นแผนการที่แยบยลไม่น้อย ซูเฉินหัวเราะเยียบอเย็นอยู่ภายใน จูเซียนเหยาไม่รู้ว่าคำพูดประโยคเดียวที่เอื้อนเอ่ยกลับเผยความลับมากมายให้ซูเฉินได้ นางยังคิดเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้าไม่จอบอดี แท้จริงแล้วนางยังคงสงสัยและสับสนมากกว่าเหตุใดเรื่องจึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ เป็นเรื่องบังเอิญจริงหรือที่หลังจากพวกนางคุยข้อตกลงกับซูเฉินเสร็จแล้วก็มีคนมาชิงเอาของไปพอดิบพอดี แม้จะสงสัยแต่นางก็ไม่อาจคิดถึงความเป็นไปได้ทุกอย่างออกมาได้ ทั้งสองคนต่างคนต่างคิดแผนการชั่วร้ายของตนไป เมื่อจูเฉินแจ้งมาว่านำหนูดมธูปและคนตระกูลจูมาพร้อมแล้ว จูเซียนเหยาสะดุ้งขึ้นทันทีกำลังจะไล่ตามไปก็คิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ หันมามองซูเฉิน ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดใช้คนสองฝ่ายห้ำหั่นกันเองแล้วเจ้าคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรอกกระมัง ซูเฉินเผยใบหน้ามึนงง ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดเรื่องอะไร การจะทำให้คำลวงดูน่าเชื่อถือจำต้องมีทั้งเวทีแสดงและคนแสดงก็ยังต้องมีความสามารถด้วย ใบหน้าใสซื่อบริสุทธิ์ของซูเฉินนั้นดูจริงใจยิ่งนัก กระทั่งจูเซียนเหยายังไม่แน่ใจว่านางคิดมากไปฝ่ายเดียวหรือไม่ แต่พริบตาต่อมานางก็เอ่ยขึ้น มากับข้า นางคว้าแขนซูเฉินไว้ แม้นางจะอยู่ด่านก่อเกิดลมปราณทว่าซูเฉินก็ไม่อาจสะบัดมือนางหลุดได้ เขาชะงักไปเมื่อได้สัมผัสกับพลังของสายเลือดจิ้งจอกร้อยเล่ห์กับตนเอง รู้ทันทีว่าตนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางแม้จะเป็นตอนที่นางไม่ได้ใช้วิชาสะกดจิตก็ตาม เมื่อนางคว้าซูเฉินแล้วก็พลันพุ่งออกไปจากหอ หลังจากคนทั้งคู่จากไปได้ไกลแล้ว คนผู้หนึ่งก็เผยกายออกมาจากข้างประตู คืออวินเป้า เขาตบกังเหยียนก่อนเอ่ย ลุกได้แล้วเขาไปกันแล้ว ข้าลุกไม่ไหวเจ็บมาก กังเหยียนกัดฟันเอ่ย บัดซบพวกเขาไม่คิดมาตรวจดูบาดแผลข้าด้วยซ้ำ ที่ข้าเสียเวลาอัดตนเองไปเสียเปล่าทั้งหมด อัญประกาศคู่จุลภาคจุลภาคอัญประกาศคู่ ซูเฉินถูกกลากออกมาจากสถาบันมังกรซ่อนเร้น จากนั้นพบจูเฉินจูเยี่ยนเหนียงและคนอื่นๆกำลังยืนรออยู่นอกจากสองคนนั้นแล้วยังมีชายร่างกำยำอีกสี่คนดูท่าจะเป็นผู้คุ้มกันที่ตระกูลจูจ้างมา การเรียงแถวดูแล้วไม่น่าดูเท่าไหร่ แต่ตระกูลจูดูจะไม่ใส่ใจจูเยี่ยนเหนียงอุ้มอสูรตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน มันคือหนูดมธูปที่ร้องจี๊ดจี๊ดอยู่ตลอดแล้วหมายจะพุ่งไปด้านหน้า ทันทีที่จูเซียนเหยาเดินมาถึงนางก็เอ่ยขึ้น ไปเถอะ แม้นางจะมีพลังอ่อนแอที่สุดแต่ก็มีฐานะสูงที่สุดในหมู่คน ทุกคนเริ่มลงมือทันทีจูเยี่ยนเหนียงเหลือบมองซูเฉินก่อนเอ่ย เอาเจ้าเด็กนี่มาด้วยทำไมเล่า จูเซียนเหยาตอบ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเขาข้าจึงนำตัวเขามาด้วยหากมีสิ่งใดผิดพลาดเราก็สังหารเขาเสีย รับทราบ ทุกคนเห็นด้วย ซูเฉินได้ยินแล้วก็ไม่พอใจ เมื่อครู่เจ้าเพิ่งตอบตกลงจะเป็นสตรีของข้า แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ กลายเป็นไร้เมตตาหากจะเอาเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องคุยถึงข้อต่อรองกันแล้ว เจ้าหุบปาก ก็เป็นเพราะความประมาทลินอเลอร์ของเจ้าที่ตำราเปิดพลังไคฮวงถูกคนอื่นชิงไป จูเซียนเหยาเอ่ยเสียงเกรี้ยว นั่นก็เพราะข้าไม่คิดจะเก็บมันไว้เพียงคนเดียว หากพวกเจ้าไม่มาผู้คนก็สามารถซื้อมันได้จากแดนฝันในราคาหนึ่งร้อยละอองฝันเท่านั้นไม่เช่นนั้นเหตุใดจึงต้องชิงเอาเช่นนี้ พอได้แล้ว เจ้าเอาวิชาระดับเซียนมาขายในราคาเช่นนี้ก็นับว่าเป็นคนโง่ที่ไม่รู้จักมูลค่าสิ่งของ แต่ก็เป็นคนโง่คนนี้ที่สร้างวิชาระดับเซียนนั่นขึ้นมา ไม่ใช่คนฉลาดเช่นเจ้าหากเจ้าอยากควบคุมวิชานี้ก็ต้องยอมรับคนโง่อย่างข้า เจ้าต้องเข้าใจจุดนี้ไม่เช่นนั้นถึงจับคนชิงตำรามาได้ก็ไม่อาจคุยเรื่องการค้าของเราได้รู้เรื่อง เจ้า จูเซียนเหยาโกรธจนพูดอะไรไม่ออก ระหว่างที่คนสองคนเถียงกันไปมาคนอื่นๆก็ยังไล่ตามหนูดมธูปต่อไป บทที่ เก้าสิบสาม ขัดขวาง หนึ่ง ฟ้าว ชายชุดดำปิดหน้ากระโดดพลิกตัวอยู่หลายครั้ง ก่อนจะกระโดดลงมาตรงหน้าจางเทียนเยว่ ได้มาหรือไม่ จางเทียนเยว่ถามเสียงสงบมือสองมือไพโล่หลัง ชายปิดหน้าคุกเข่าลงสองมือยืดสูงส่งตำราให้ ตอบท่านผู้อาวุโสมันเป็นของเราแล้วขอรับ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นบ้างหรือไม่ กวนซานเหนียงถามขึ้น ชายปิดหน้าตอบทุกอย่างเป็นไปตามแผนไม่เกิดเรื่องใดขึ้นเลยขอรับ ขณะที่ชายปิดหน้าเอ่ยตอบจางเทียนเยว่ก็รับตำราไปเปิดอ่านดูแล้ว เขาอ่านมันโดยละเอียดอ่านทุกบรรทัดทุกคำที่เขียนไว้ ยิ่งอ่านสีหน้าก็ยิ่งเคร่งเครียดขึ้น เจ้าว่าอย่างไร เจียงเทาเอ่ยถามขึ้น จางเทียนเยว่ไม่ตอบยังคงอ่านตำราต่อไปทำให้คนอื่นๆเริ่มกังวลราวกับในใจถูกกรงเล็บนับร้อยกรีด ชั่วอึดใจหนึ่งจางเทียนเยว่จึงปิดตำราแล้วถอนหายใจออกมา เสียงถอนหายใจของเขาทำให้คนอื่นๆพลันผิดหวังของปลอมหรือ ไม่เป็นของจริงอีกทั้งยังเป็นวิชาการบ่มเพาะพลังด่านกลั่นโลหิตที่ยอดเยี่ยมนักโอกาสสำเร็จ สี่สิบ ใน หนึ่งร้อย ส่วนและหากล้มเหลวรอเวลาอีกครึ่งปีก็ลองทะลวงด่านใหม่ได้โดยไร้ผลเสียใดอัจฉริยะจริงมีเพียงอัจฉริยะเท่านั้นที่จะสามารถพัฒนาวิชาเช่นนี้ออกมาได้ใครจะรู้ว่าฉือไคฮวงคิดวิชาซับซ้อนทั้งยังมหัศจรรย์พันลึกเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร สามารถทำในสิ่งที่เผ่ามนุษย์พยายามมามากกว่าหมื่นปีสำเร็จได้ จางเทียนเยว่พูดไปก็ส่ายหัวชื่นชมไปที่เขาถอนใจเป็นเพราะวิชานั้นยอดเยี่ยมมากเกินไปจริงๆ ทุกคนได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นยินดีหงหมิงเอ่ยดียิ่งตอนนี้วิชาเซียนมาอยู่ในมือเราแล้วฉือไคฮวงไม่อาจผูกขาดมันได้อีกหกตระกูลได้ตกลงกันแล้วว่านอกจากคนในตระกูลเราคนอื่นๆไม่อาจได้เรียนรู้วิชานี้ เช่นนั้นฉือไคฮวงเล่าจงฉือซื่อถามขึ้นเขาก็รู้ตำราเปิดพลังไคฮวงนี่นา เราค่อยหาจังหวะจัดการอาจารย์ศิษย์คู่นั้นทีหลังจางเทียนเยว่เอ่ยเสียงทะมึนอีกทั้งยังต้องหาชื่ออื่นให้ตำราเปิดพลังไคฮวงด้วย ในเมื่อหกตระกูลเป็นเจ้าของมันร่วมกันเช่นนั้นไม่เรียกมันป่าตำราเปิดพลังหกตระกูลเล่าเจียงเทาเอ่ยขึ้น กวนซานเหนียงหัวเราะข้าว่าฟังดูเหมาะดีเจิ้งปาซานอดรนทนรอไม่ได้อีกเจ้ายังจะพูดอะไรไร้สาระอยู่อีกเร็วเข้ารีบคัดลอกมันมาพวกเราจะได้นำเก็บไว้คนละหนึ่ง ย่อมได้จางเทียนเยว่พยักหน้าคนผู้หนึ่งก้าวเข้ามาแล้วหยิบแผ่นหยกขึ้นมาชี้ไปทางตำราเล่มนั้นตัวอักษรในตำราพลันก่อรูปร่างขึ้นบนแผ่นหยกโดยใช้วิชาต้นกำเนิดที่นับเป็นวิชาโบราณอาคาน่าวิชาหนึ่ง พริบตาเดียวก็คัดลอกตำราเปิดพลังไคฮวงออกมาได้และตัวแทนจากทั้งหกตระกูลก็ได้รับตัวคัดลอกไป ทุกคนไม่ได้คิดจะตรวจดูเพราะความสนใจในตัวตำราเพราะทั้งหมดต่างก็มีพื้นฐานการบ่มเพาะพลังด่านทะลวงลมปราณหรือมากกว่านั้นไปแล้วตำราเปิดพลังไคฮวงไม่นับเป็นประโยชน์อันใดต่อพวกขาหากแต่คนที่ทำการคัดลอกตำราลงแผ่นหยกคือคนจากตระกูลจางคนจากอีกห้าตระกูลอื่นๆจึงกลัวว่าตระกูลจางจะเล่นลูกไม้อะไรหรือไม่ดังนั้นจึงนำของตนไปเทียบกับของต้นฉบับ ไม่มีใครไว้ใจใครหลังจากทุกคนตรวจดูแล้วว่าเนื้อหาด้านในถูกต้องดีจนพอใจแล้วจางเทียนเยว่จึงเอ่ยขึ้นตอนนี้เราสำเร็จภารกิจแล้วก็นับว่าพวกเราได้ทำคุณความดีครั้งใหญ่ให้กับตระกูล ไม่เมื่อเสร็จงานแล้วไม่หาสถานที่จัดงานเลี้ยงฉลองกันหน่อยหรือเจียงเทาหัวเราะ ดีเลยได้กินเสียทีเจิ้งปาซานร้องขึ้นน้ำเสียงตื่นเต้น เช่นนั้นก็ไปหอหยกเขียวแล้วก็หานางรำหน้าตางดงามมาสักหลายคน หงหมิงเราจะไปกินฉลองกันไม่ได้ไปหาผู้หญิงมาสำราญใจนะ อาหารการกินและการกามเป็นของคู่กันมีอาหารรสเลิศแต่ไร้โฉมงามนั้นน่าเศร้าใจยิ่ง ข้าว่าเราไปสวนแดนเหนือเถอะที่นั่นมีเนื้อมากกว่าอีกทั้งยังจานใหญ่กว่าพอใจเจ้าแน่นอน ช่างเถอะเจิ้งปาซานพวกเรากินอิ่มกันอยู่แล้วไม่เหมือนกับเจ้า ข้าว่าเราควรไปที่หอทาราโฉมงามกุหลาบอายุสิบห้าของที่นั่นงามมหาที่ใดเปรียบ เจียงเทาเจ้าชอบดื่มเหล้าแต่พวกเราเหล่าสตรีไม่ชอบเช่นนั้น กวนซานเหนียงเจ้าหมายความว่าอย่างไรพวกเราเหล่าสตรีเจ้าเป็นสตรีคนเดียวไม่ใช่หรือ หือเจ้าจะบอกว่าข้าไม่ใช่สตรีหรือไม่เพียงไม่ใช่สตรีเจ้าไม่ใช่มนุษย์มอนาด้วยซ้ำ คนทั้งหมดหัวเราะเสียงดังออกมาคนทั้งกลุ่มพูดไปหัวเราะไปมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปที่ใดแต่อย่างไรก็ยังมุ่งหน้าไปยังเมืองฉางผานอยู่ดี ทันใดนั้นเองจางเทียนเยว่ก็หยุดฝีเท้าพวกเขาเพิ่งจะเดินมาถึงลานหญ้ากว้างซ้ายขวาสองด้านเป็นป่าสนแดง จางเทียนเยว่หยุดฝีเท้าแล้วมองไปยังป่าสนรอบด้านสีหน้าเคร่งเครียดตื่นตัว เหล่าจางมีอะไรหรือคนอื่นๆถามขึ้นเมื่อเห็นเขามีท่าทางแปลกๆบางคนนะมีความรู้สึกไวกว่าคนอื่นสัมผัสได้ทันทีว่ามีเรื่องผิดปกติต่างจ้องมองป่าสนด้วยความระแวดระวังภัย จางเทียนเยว่เอ่ยสหายที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าพวกข้าไม่รู้ว่าท่านั้นมีเจตนาใดหากข้าเอาแต่ซ่อนตัวออกมาสนทนากันสักหน่อยดีหรือไม่ เฮ้อสุดท้ายก็ถูกเจอตัวจนได้แย่จริงเดิมทีข้าคิดว่าจะจัดการเรื่องได้ง่ายกว่านี้เสียอีก น้ำเสียงงดงามไพเราะดังขึ้นหลังจากนั้นหญิงงามคนหนึ่งก็ปรากฏกายออกจากป่าคือจูเซียนเหยา จางเทียนเยว่ไม่ได้วางใจเมื่อเห็นว่านางอยู่ด่านก่อเกิดลมปราณเอ่ยเสียงเยียบอยเย็นขึ้นคนอื่นๆเล่า ยุ่งยากจริงนี่ออกมาได้แล้วเขาถามมาหาพวกเจ้าน่ะจูเซียนเหยาหันกลับไปตะโกน คนอีกกว่าเจ็ดคนกระโดดออกมาจากในป่าคือจูเฉินซูเฉินและคนอื่นๆซูเฉินจางเทียนเยว่และคนอื่นๆร้องขึ้นเมื่อเห็นซูเฉินปรากฏตัว จางเทียนเยว่สีหน้าทะมึนข้าว่าแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซูเฉินเผยยิ้มเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้ามีคนบางคนไม่อยากให้พวกท่านได้ตำราในมือไปก็เท่านั้น จางเทียนเยว่เหลือบมองจูเซียนเหยานางจึงเอ่ยขึ้นตำราเปิดพลังไคฮวงเป็นของเจ้าหรือ จางเทียนเยว่คำรามเสียงเย็นซูเฉินมอบมันให้เราแต่ข้าเห็นพวกเจ้าชิงเอามันมา จางเทียนเยว่คิดอยากอธิบายหากแต่จงฉือซื่อกลับเอ่ยขัดหัวคิ้วกระตุกยิกยิกชิงเอามาแล้วอย่างไร พวกคนอ่อนแอเท่านั้นจึงจะต้องอธิบายตนให้คอนมีกำลังเหนือกว่า จางเทียนเยว่มีคนมากกว่าห้าสิบอย่างน้อยๆสิบคนในนั้นก็มีด่านทะลวงลมปราณหรือสูงกว่านั้นอีกทั้งจางเทียนเยว่ยังอยู่ด่านสู่พิสดารทั้งยังมีจงฉือซื่อและเจิ้งปาซานที่อีกครึ่งก้าวก็จะทะลวงสู่ด่านสู่พิสดารเช่นกัน หากแต่อีกฝ่ายมีจูเซียนเหยาที่อยู่ด่านก่อเกิดลมปราณจูเฉินและทหารชุดดำอีกสี่คนทั้งหมดอยู่ในด่านกลั่นโลหิตมีเพียงจูเยี่ยนเหนียงที่อยู่ด่านทะลวงลมปราณมองอย่างไรอีกฝ่ายก็อ่อนแอกว่า แล้วยังต้องมีคำอธิบายอะไรให้พวกคนที่อ่อนแอกว่าด้วยเล่า จงฉือซื่อนั้นไม่คิดจะอธิบายข้อตกลงระหว่างพวกเขากับซูเฉินด้วยซ้ำ จูเซียนเหยาเองก็คิดเห็นเหมือนกันนางไม่สนว่าอีกฝ่ายชิงมันมาจากซูเฉินหรือเขาเป็นคนมอบให้เอง นางสนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นได้เห็นตำราเปิดพลังไคฮวงไปแล้วหรือไม่ จูเซียนเหยาไม่รอให้อีกฝ่ายตอบก่อนจะส่ายหัวช้าช้าช่างเถอะไม่ต้องตอบก็ได้พวกเจ้าต้องตรวจสอบเนื้อหาก่อนอยู่แล้วจะไม่เห็นได้อย่างไรพวกเจ้าไม่เดินรวมกันเช่นนั้นคงไม่ได้มาจากตระกูลเดียวกันในเมื่อร่วมมือกันทำยิ่งต้องมีการตรวจสอบเนื้อหาในตำราว่าตรงกันหรือไม่จัดการเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวสังหารพวกเจ้าทั้งหมดเสียก็สิ้นเรื่อง ไอสังหารพลันเผยในในตาจางเทียนเยโว่ยายหนูเจ้าพูดจาเย่อหยิ่งไม่น้อย จูเซียนเหยาเอ่ยเสียงเรียบลงมือแล้วจะรู้เองว่าข้าพูดจาเย่อหยิ่งจริงหรือไม่ลงมือได้ จอมยุทธชุดดำทั้งสี่กระโจนเข้ามาในพลันบทที่เก้าสิบสี่ขัดขวางสอง เมื่อคนทั้งสี่กระโจนเข้ามาจางเทียนเยว่ก็เอ่ยเสียงเยาะเด็กด่านกลั่นโลหิตสี่คนหรือส่งคนไปมากกว่าเจ้าจะได้หน้าเกินไปหยวนหูไหลอี้เซียงอวี่และหูอี้พวกเจ้าสี่คนไปจัดการมัน รับทราบคนทั้งสี่พุ่งออกไปปะทะเข้ากับชายชุดดำทั้งสี่นั่น เงาร่างคนทั้งแปดพุ่งเข้าปะทะกันหลังจากแลกกระบวนท่ากันไปเล็กน้อยทหารสี่คนของตระกูลจางถูกส่งร่างกระเด็นไป หากเทียบกันเรื่องพละกำลังแล้วตระกูลจางนั้นพ่ายแพ้หมดท่า ในตอนนั้นเองจอมยุทธชุดดำทั้งสี่ก็ยังรุดหน้าเข้ามาปะทะฝ่ามือเข้าที่อกคนตระกูลจางทั้งสี่รวดเร็วปานสายฟ้าแม้อีกฝ่ายจะพยายามปัดป้องแต่ก็ยังถูกพลังซัดใส่ โลหิตพุ่งกระฉูดออกจากกลางเป็นสายโลหิตสี่สายทั้งสี่คนล้มลงกับพื้นพร้อมๆกันและแน่นิ่งไป จางเทียนเยว่สีหน้าเปลี่ยนแม้จะคิดไว้แล้วว่าอีกฝ่ายคงไม่ธรรมดาแต่ก็ยังรู้สึกเสียหน้าที่ลูกน้องฝ่ายตนพ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็วราบคาบ จอมยุทธชุดดำเอาชนะคู่ต่อสู้ได้สำเร็จหากแต่ก็ยังไม่หยุดมือ เจียงเทาคำรามขึ้นพยองนักสะบัดแขนหนึ่งคราทหารตระกูลเจียงก็กระโจนออกไปอีกครั้งนี้มีมากถึงแปดคน จูเซียนเหยาหัวเราะไหนใครบอกไว้ว่าส่งคนมากไปข้าจะได้หน้ากัน กลายเป็นสองรุมหนึ่งไปเสียแล้ว จางเทียนเยว่หน้าแดงเจียงเทาเอ่ยขึ้นคำพูดของพี่เทียนเยว่ไม่จำเป็นต้องตรงกับความเห็นข้า จูเซียนเหยาเอ่ยน่าเสียดายสองรุมหนึ่งก็ยังไม่พอหรอก นางพูดยังไม่ทันจบคนตระกูลเจียงสองคนก็ถูกส่งกระเด็นไปพร้อมเสียงผัวดังสนั่น สีหน้าเจียงเทาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเคราะห์ดีที่หงหมิงเองก็เอ่ยขึ้นพวกเจ้าก็ไปเสีย คนอีกแปดคนกระโจนเข้าไปช่วยคนจากตระกูลเจียงรับมือกับจอมยุทธชุดดำทั้งสี่ ตอนนี้นับเป็นการต่อสู้สี่ต่อหนึ่งแต่ไม่นานผลการต่อสู้ก็เริ่มเผยให้เห็นเด่นชัด สองฝ่ายแลกกระบวนท่ากันไม่หยุดมือจอมยุทธตระกูลจูทั้งสี่โจมตีดุดันแม้อีกฝ่ายจะมีคนมากกว่าแต่พวกเขากลับเป็นฝ่ายออกท่าโจมตีอยู่ตลอดทุกกระบวนท่าส่งคลื่นพลังรุนแรงหากยังดำเนินต่อไปเช่นนี้ก็คงคว้าชัยชนะไว้ได้อีกครา จอมยุทธเหล่านี้มาจากที่ใดกันเหตุใดจึงทรงพลังเช่นนี้กวนซานเหนียงตะลึงไป คนที่ถูกส่งออกไปต่อสู้นั้นเป็นคนฝีมือดีจากแต่ละตระกูลหลายคนอยู่ด่านกลั่นโลหิตระดับสูงหากยังไม่อาจเอาชนะได้เช่นนั้นอีกฝ่ายก็สมควรจะมีพลังเทียบเท่าด่านทะลวงลมปราณ ในทวีปต้นกำเนิดแห่งนี้คนที่มีพลังมากกว่าพื้นฐานการบ่มเพาะพลังนับว่าไม่แปลกแต่ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นใคร หากแต่ทหารธรรมดาสี่คนจะมีพลังมากกว่าพื้นฐานการบ่มเพาะพลังได้เช่นนี้แปลกนัก จางเทียนเยว่ก็สังเกตถึงจุดนี้เช่นกันสีหน้าเขาเริ่มอึมครึมมากขึ้นเรื่อยๆ เจิ้งปาซานดูท่าจะไม่ใส่ใจแล้วอย่างไรก็แค่จอมยุทธธรรมดาสี่คนคนของข้ายังไม่ทันได้ร่วมประมือตัวพวกเราเองก็ยังไม่ได้ลงมือด้วยซ้ำ เจ้าโง่เจ้าจะรู้อะไรจางเทียนเยว่เอ่ยเสียงเกรี้ยวอีกฝ่ายไม่โง่ในเมื่อกล้าประมือกับเราทั้งที่กำลังคนน้อยกว่าแสดงว่ามีแผนสำรองทุกคนระวังด้วยอีกฝ่ายต้องซุ่มโจมตีแน่ จูเซียนเหยาหัวเราะร่วนสายเลือดระดับเจ้าอสูรสามคนอีกสามคนเป็นสายเลือดระดับสูงข้าวางใจได้มากแล้วตอนนี้เจ้าอย่ากังวลไม่มีแผนซุ่มโจมตีอะไรทั้งนั้นจะมีก็แต่เพียงคนเดียวที่รออยู่ อะไรนะจางเทียนเยว่และคนอื่นๆชะงักไปจูเซียนเหยายกนิ้วชี้ถูกต้องหนึ่งคนเท่านั้นหากพวกเจ้าเอาตัวรอดผ่านคนนี้ไปได้ก็จะรอดชีวิต นางพูดจบแล้วลมพายุก็เริ่มก่อตัวขึ้นในพลัน แรงลมที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหมุนวนรุนแรงคละเคล้าไปด้วยแรงกดดันที่หมายจะสังหารทุกอย่างให้สิ้น ที่ใจกลางพายุพลันมีท่าดัชนีซัดออกมาราวกับออกมาจากรอยแยกมิติ ไม่ดีแล้วจางเทียนเยว่กวนซานเหนียงและคนอื่นๆร้องขึ้น ท่าดัชนีนั้นเพียงซัดผ่านอีกฝ่ายไปแต่เฉียดเพียงนิดก็ส่งผลให้คนผู้นั้นกระเด็นไปไกลพายุหมุนคล้ายกับจะกลืนกินทั้งเลือดและเนื้ออีกฝ่ายเมื่อถูกตัวก็หายไปทั้งร่างขณะเดียวกันนั้นท่าดัชนีก็ยังคงมุ่งหน้าโจมตีต่อพริบตาเดียวก็กำจัดคนจากหกตระกูลหายไปเหลือเพียงซากฝุ่น พลังของท่าดัชนีนั้นไม่ลดน้อยลงและยังคงดำเนินต่อไป เจิ้งปาซานกู่ร้องลั่นส่งหมัดเข้าปะทะท่าดัชนีนั้น หมัดของเจิ้งปาซานครั้งหนึ่งเคยถล่มกำแพงเขาหินสูงร้อยลี้ในผาแหลมมาก่อน หากแต่เหอทียอฮั่นเมืองเปยอเหอไม่คิดยอมแพ้ต่อหมัดเจิ้งปาซานเขานำเกราะหน้าปีศาจสี่มุมมาประมือกับนางด้วยเจิ้งปาซานทำลายเกราะและสังหารเขาในหมัดเดียว ครั้งนั้นว่ากันว่าเจิ้งปาซานใช้พลังไปเพียงสามในสิบส่วน ทว่าครั้งนี้เจิ้งปาซานโจมตีเต็มกำลังนางเปิดใช้สายเลือดดาบระมาดจนถึงขั้นสุดใช้หมัดสะท้านขอบฟ้า ตูมหมัดนั้นถูกลบล้างในพลันแขนเจิ้งปาซานนั้นมีรอยแตกคล้ายกับดินแตกบนพื้นที่แห้งแล้งก่อนจะระเบิดออกเป็นเนื้อชิ้นๆร่างปานภูเขาของนางกระเด็นไป ไปพร้อมกันเลยเจียงเทาตะโกนจงฉือซื่อเผยดาบออกจากฝักตัวดาบแผ่รังสีเยือกเย็นออกมาแช่แข็งใจทุกคนที่ได้มอง กวนซานเหนียงกระโดดหมุนร่างพลิ้วกรงเล็บนางแวววับก่อนจะซัดลงมาจากฟากฟ้า เจียงเทาซัดท่าฝ่ามือออกไปส่งคลื่นพลังปราณรุนแรงลูกแลวอลูกเล่า หงหมิงเองก็ดึงดาบออกมาแต่ละท่วงท่าเฉียบคมจนสามารถตัดผ่านวิญญาณและจุดเพลิงเผาได้ หากแต่เกือบในพริบตาเดียวคมดาบที่ซัดออกก็หายไปคลื่นพลังฝ่ามือหยุดนิ่งกรงเล็บเลือนหายและแสงดาบพลันมอดลงคนทั้งสี่ออกกระบวนท่าพร้อมกันถูกซัดกระเด็นออกไปท่าเดียวกันกระเด็นถอยไปเร็วกว่าใครจะล่าถอยได้เท่าทัน แค่ท่าดัชนีเดียวเพียงนิ้วเดียวเท่านั้นแค่นิ้วเดียวก็สามารถทำให้ผู้เชี่ยวชาญจากหกตระกูลใหญ่บาดเจ็บได้แล้ว หากแต่ท่าดัชนีนั่นยังไม่หยุดโจมตีเท่านั้นในที่สุดจางเทียนเยว่ก็เริ่มเคลื่อนไหว ฝ่ามือเขาเริ่มมีแสงเรืองคล้ายสีเขียวหยกเรืองขึ้นก่อนจะส่งหนึ่งฝ่ามือออกไปคลื่นพลังปราณสีเขียวหยกพุ่งออกไปพร้อมกับพลังต้นกำเนิดไร้ที่สิ้นสุดขัดขวางกฎธรรมชาติคลื่นพลังปราณพุ่งทะยานผืนดินเองดอเริ่มมีแสงเรืองสีเขียวเดียวกับสีหยก ฝ่ามือเขียวขจีเมื่อเจอกับท่าฝ่ามือนี้ท่าดัชนีก็ถูกกดดันจนสลายไปในที่สุด ทุยจงฉือซื่อและคนอื่นๆร่วงลงกับพื้นแล้วถุยเลือดคำใหญ่ออกมา เป็นอะไรหรือไม่จางเทียนเยว่ถามบาดเจ็บไม่เท่าไรจงฉือซื่อตอบแล้วลุกขึ้นยืนมือหนึ่งกุมอก ต่อมาเป็นกวนซานเหนียงเจียงเทาและคนอื่นๆค่อยๆลุกขึ้น เจิ้งปาซานตายหรือไม่จางเทียนเยว่ตะโกนขึ้นก็ต้องยังนะสิข้าข้าไม่ง่ายหรอกนะเสียงแหบหยาบตะโกนตอบ เจิ้งปาซานเดินเข้าไปด้วยท่าย่างหนักหน่วงดังเช่นทุกทีหากแต่ครั้งนี้แขนขวานางกลับหายไปแต่ถึงกระนั้นเจิ้งปาซานก็ไม่สนใจระหว่างนางเดินเข้ามาแล้วแขนข้างที่ขาดก็ค่อยๆงอกออกมาจากบาดแผลโชกเลือด แขนของนางงอกออกมาใหม่โดยสมบูรณ์ก่อนนางจะเดินมาถึงที่ด้วยซ้ำ เจิ้งปาซานรีบล่าถอยไปทางจางเทียนเยว่คนผู้นั้นทรงพลังยิ่ง ถ้าดัชนีเดียวก็สามารถลบล้างพลังโจมตีของคนทั้งหมดได้กระทั่งซัดคลื่นพลังใส่พวกเขาจนกระเด็นไปเช่นนี้แล้วจะไม่หวาดกลัวได้อย่างไรกระทั่งคนด่านสู่พิสดารก็ไม่ควรจะรับมือจางเทียนเยว่ที่ก็มีขั้นพลังด่านสู่พิสดารได้ด้วยซ้ำหากแต่คนผู้นี้หลังจากรับมือคนไปมากมายกลับยังยืนหยัดอยู่ได้ไหมเอ็นไหว จงฉือซื่อเอ่ยสีหน้าเรียบเฉยมั่นคงหรือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด่านผลาญจิตวิญญาณ ผู้เชี่ยวชาญด่านผลาญจิตวิญญาณมีกำลังเทียบเท่าจักรพรรดิอสูรกายอันเป็นผู้ทรงพลังที่หาพบได้ไม่บ่อยหากแต่ในวันนี้กลับได้พบแล้วกระมัง จางเทียนเยว่ส่ายหน้าไม่ใช่ด่านผลาญจิตวิญญาณหรอก ว่าไงนะทุกคนจ้องจางเทียนเยว่ย่างไม่เชื่อสายตา จางเทียนเยว่เอ่ยด้วยความมั่นใจคนผู้นั้นอยู่ด่านสู่พิสดาร บทที่ เก้าสิบห้า อา สิบเอ็ด มีคำกล่าวในทวีปต้นกำเนิดอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือการเหนือกว่าพื้นฐานการบ่มเพาะพลังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การเหรือกว่าสายเลือดนั้นหาได้ยากยิ่ง อาทิเช่นหากสายเลือดอสูรกายระดับสูงเป็นมาตรฐานอ้างอิงเทียบกับผู้เชี่ยวชาญพลังด่านก่อเกิดลมปราณแล้วจะมีพลังระดับหนึ่งด่านกลั่นโลหิตระดับห้าด่านทะลวงลมปราณระดับยี่สิบห้าและด่านสู่พิสดารระดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนคนที่มีสายเลือดเจ้าอสูรจะมีระดับพลังเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์และสองร้อยห้าสิบตามลำดับคนที่มีสายเลือดราชันอสูรจะมีระดับพลังเท่ากับสาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าและสามร้อยเจ็ดสิบห้าและคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรจะมีระดับพลังเท่ากับสี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์และห้าร้อยส่วนคนที่มีสายเลือดผสมจะนับต่ำกว่าหนึ่งขั้นเช่นคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรผสมจะนับเป็นสายเลือดราชันอสูร แต่นี่ก็เป็นเพียงการเปรียบเทียบโดยใช้ตัวเลขไม่สามารถใช้แทนพลังได้สายเลือดตื่นขึ้นกี่ส่วนมีพรสวรรค์เท่าไรและมีความพยายามเท่าไรก็สำคัญเช่นกันเช่นกำลังของจีฮานเยี่ยนนั้นเทียบได้กับสายเลือดจักรพรรดิอสูร แต่ถึงกระนั้นตัวเลขเหล่านี้ก็ยังมีประโยชน์สำหรับการประมาณพลังเพื่อหาบทสรุป บทสรุปที่สำคัญคือเรื่องที่ว่าคนที่มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรจะนับว่ามีความแข็งแกร่งพื้นฐานสูงว่าคนที่มีสายเลือดสายเลือดอสูรกายระดับสูง ในครั้งนี้ตระกูลจูไม่ได้ส่งคนมากมายนักเนื่องด้วยตระกูลจูไม่ได้มองอาณาจักรหลงซางเป็นที่หลักจึงส่งคนไปมากก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นเลยใช้วิธีคุณภาพคนเหนือจำนวนคน พวกเขาส่งผู้เชี่ยวชาญฝีมือดีมาเพียงหนึ่งคนแต่เพียงหนึ่งคนก็สามารถรับมือกับคนทั้งหมดได้แล้ว พริบตาที่จางเทียนเยว่ตะโกนคำว่าสายเลือดจักรพรรดิอสูรและด่านสู่พิสดารออกมาทุกคนก็ชะงักค้างไปด้วยความตื่นกลัว ชายชุดดำผมขาวก้าวออกมาจากในป่า แม้จะมีผมสีดออกเหลาแต่ชายชุดดำดูเป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง หน้าตาดูธรรมดาไม่โดดเด่นหากแต่ในตาเรืองรองน่าค้นหา เผยกลิ่นอายลึกล้ำลึกลับ อา สิบเอ็ด จูเซียนเหยาร้องขึ้นแต่ไม่ได้ทำความเคารพ สตรีตระกูลจูต่างได้รับการเคารพนับถือ กระทั่งนางพบหน้า อา สิบเอ็ด ของนาง นางยังไม่จำเป็นต้องคำนับอีกฝ่าย ขออภัยที่ต้องรบกวนท่านนะ อา สิบเอ็ด สังหารมันให้สิ้นพวกเจ้าไปปิดทางไว้อย่าให้พวกมันสักคนรอดออกไปได้ ประโยคหลังหันไปสั่งจอมยุทธชุดดำทั้งสี่ พวกเขาพุ่งทะยานทำตามคำนางทันที ยืนเป็นสี่คนสี่มุมแม้จะอยู่เพียงด่านกลั่นโลหิตแต่ก็มีสายเลือดจักรพรรดิอสูรตระกูลจู ทำให้มีกำลังเทียบได้กับคนด่านทะลวงลมปราณ จางเทียนเยว่เปลี่ยนสีหน้าในพลัน ใจเย็นไว้ก่อน พวกเราคุยกันได้พวกเราเต็มใจยอมกล่าวคำสาบาน จูเซียนเหยาเอ่ยเสียงเย็น คนตายเก็บความลับได้ดีที่สุดลงมือ อา สิบเอ็ด พุ่งเข้าไปรวดเร็วดั่งสายฟ้า พริบตาเดียวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าคนจากหกตระกูล คว้าหัวมันไว้แล้วระเบิดทิ้งในทันที จากนั้นก็เคลื่อนไปปรากฏตัวที่อีกคน คนผู้นั้นตกใจรีบยกมือปัดป้องแต่เทียบกับความเร็ว อา สิบเอ็ด แล้วกลับเคลื่อนกายช้าดั่งหอยทาก ได้แต่มองมือของ อา สิบเอ็ด ทะลวงเข้าไปในอกตนราวกับทะลวงผ่านเต้าหู้ จากนั้นอีกฝ่ายก็ชักมือออกมาในมือกำบางอย่างอยู่ คงจะเป็นหัวใจข้ากระมัง จากนั้นเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวด ไม่นานสายตาก็พลันมืดสนิท อา สิบเอ็ด บีบหัวใจในมือจนแหลกแล้วพุ่งไปยังคนต่อไป ตอนนี้เขาไร้กลิ่นอายกดดันเช่นการก่อน แต่แทนที่ด้วยความเร็วเหนือคนและลงมือโหดเหี้ยมเหนือใคร ในตอนที่กำลังจะบดขยี้หัวคนอีกคน จางเทียนเยว่ก็เคลื่อนไหว ส่งฝ่ามือออกมาฝ่ามือหนึ่ง แสงสีเขียวเรืองออกมาหนามแหลมเริ่มผุดขึ้นจากผืนปฐพี ฝ่ามือเขียวขจีฝ่ามือหนามพันเกี่ยว สายเลือดตระกูลจางคือมารพฤกษาห้วงอเวจี ทางตะวันออกเฉียงเหนือยังมีหุบเหวแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าห้วงอเวจีอันเป็นสถานที่ที่ยาต้นกำเนิดเติบโตได้ตามธรรมชาติ ในรัชสมัยฮ่องเต้เฉิงแห่งราชวงศ์เทพสวรรค์อันรุ่งโรจน์ มารพฤกษาได้ปรากฏตัวขึ้นในหุบเหวแห่งนั้นและเริ่มถือครองสมุนไพรยาทั้งหลาย ไม่ให้คนอื่นเข้ามาเก็บเกี่ยวมันได้อีก เป็นเวลา แปดสิบ ปีที่ไม่อาจมีใครเดินทางไปยังหุบเหวแห่งนั้นได้ สุดท้ายเจ้าเมืองหุบเหวคลั่งจางเฉินฮั่นก็ติดป้ายประกาศหาผู้มากความสามารถและความกล้าหาญ รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด่านทะลวงลมปราณ สามสิบหก คนผู้เชี่ยวชาญพลังต้นกำเนิด สามร้อย คนและทหารเดินเท้ากว่า สามพัน นายบุกเข้าไปในห้วงอเวจีต่อสู้ดุเดือดเดือดพล่านยาวนานถึง สาม วันจึงสามารถเอาชนะมารพฤกษาได้ สุดท้ายก็เป็นจางเฉินฮั่นที่ได้รับสายเลือดมารพฤกษามาครอง มารพฤกษาเหมาะกับการควบคุมเป็นหมู่มาก การโจมตีของจางเทียนเยว่ทำให้เกิดแสงเรืองสีเขียวขึ้นที่พื้น พืชหนามผุดขึ้นมาพันเกี้ยวคดเคี้ยว เถาวัลย์หนามนับพันพุ่งเข้าไปยัง อา สิบเอ็ด ขังอีกฝ่ายไว้ในกรงเถาวัลย์กระบวนท่านี้นับเป็นท่าที่แกร่งที่สุดของจางเทียนเยว่ แต่ถึงกระนั้นจางเทียนเยว่ก็ยังร้องขึ้น ช่วยข้าลงมือ ข้าขังมันไว้ได้อีกไม่นานนัก เจิ้งปาซานกู่ร้องขึ้นแล้วกระโดดพุ่งเข้าไปทันที ร่างใหญ่ปานภูเขาของนางกระโดดเข้ามา ใต้แสงจันทร์เห็นร่างนางมีแสงเรืองสีทองส่อง หนามคมเริ่มผุดขึ้นจากกลางทำให้นางดูคล้ายกับเม่นยักษ์ กรอดทองสองคม สายเลือดดาบประมาทสามารถสร้างกรอดหนามขึ้นมาได้ ไม่เพียงมีพลังป้องกันสูงทั้งยังสามารถใช้โจมตีศัตรูได้ด้วย นางซัดหมัดขวาออกมาอีกคราหมัดสะท้านขอบฟ้า หากแต่ครั้งนี้ที่หมัดของนางมีเขาคมงอกออกมา เขาทองคำหอกลฤเทพพอ หอกนั้นคือหมัดและหมัดนั้นคือหอก หมัดซัดเข้าใส่ อา สิบเอ็ด อย่างรุนแรง พร้อมๆกันนั้นจงฉือซื่อก็ตวัดดาบซัดพลัง แม้ดาบเขาจะพังแล้วแต่ก็ยังเหลือความยาวสามชั่วนอเขาเสือกอดาบเข้าไปคลื่นพลังดาบไร้รูปร่างก็ทะยานออกไปตามท่วงท่า สำหรับเขาแล้วดาบจะยังอยู่ดีหรือไม่ไม่สำคัญ เพราะที่บ่มเพาะพลังไม่ใช่ตัวดาบแต่เป็นขอบดาบ ดาบแยกอรุณ แสงดาบที่ซัดออกมาอัดแน่นไปด้วยปราณดาบหมายสังหาร อีกทั้งยังมีเลือดปะทุออกจากข้อมือซ้ายของเขา เลือดสดสดแข็งตัวและกลายเป็นร่างแยกโลหิต นี่คือทักษะต้นกำเนิดจากสายเลือดตระกูลอสูรทานโลหิต โลหิตยังคงหลั่งไหลออกมาไม่ขาดสาย ร่างแยกโลหิตมากมายหลายร่างก็ก่อร่างขึ้น พริบตาเดียวก็มีมากถึงเจ็ดร่างอีกทั้งยังเริ่มก่อร่างเป็นดาบแล้วเสือกอดาบใส่ อาร์ สิบเอ็ด พร้อมกัน ท่วงท่ามันมั่นคงคล้ายกับทะเลคมดาบสาดเข้าใส่ ค่ายกลเจ็ดดารา ตระกูลอสูรทานโลหิตมีความสามารถพิเศษ สามารถใช้คนคนเดียวสร้างค่ายกลขึ้นได้ เจียงเขากวนซานเหนียงและหงหมิงซัดพลังเข้าร่วมด้วยสามคนนี้มีพลังด้อยกว่าสามคนแรกอยู่บ้างแต่ก็นับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแต่ละตระกูล ดังนั้นจึงมีความต่างพลังไม่มากนัก เมื่อพวกเขาสู้หัวชนฝาพลังปราณรอบกายจึงเริ่มร้อนระอุ ทั้งสนามประลองยุทธเต็มไปด้วยคลื่นพลังซัดไปมา บีบให้จูเซียนเหยาและคนอื่นๆต้องล่าถอยไป ยามเผชิญกับพลังน่าเกรงขามเช่นนี้ อาร์ สิบเอ็ด เพียงหัวเราะเสียงเย็นออกมาเท่านั้น คิดว่าจะกักขังข้าไว้ได้หรือ เขายกแขนขึ้น เสียงบางอย่างฉีกขาดดังสนั่นราวกับผืนฟ้าถูกฉีกแยกเถาวัลย์หนามที่ห่อหุ้มเป็นกรงพลันเห็นรูกว้างขึ้น อาร์ สิบเอ็ด กระโดดออกมาประจันหน้าเข้ากับหมัดสะท้านขอบฟ้าของเจิ้งปาซาน เขาจึงส่งหนึ่งฝ่ามือออกไปปะทะเข้ากับหมัดเจิ้งปาซานส่งร่างนางกระเด็นไปอีกครานางรุดหน้าพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เกราะทองบนร่างนางเริ่มมีรอยแตกกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนที่เศษส่วนเหล่านั้นจะสลายกลายเป็นแสงดาว อาร์ สิบเอ็ด หนีออกจากกรงเถาวัลย์ได้แล้ว แต่กลับถูกล้อมไว้ด้วยทะเลดาบที่แผ่ไอสังหารหนาแน่น ในเรื่องการป้องกันนั้นจงฉือซื่ออาจเทียบเจิ้งปาซานไม่ได้ แต่หากเป็นการโจมตีแล้วไม่อาจมีใครเทียบเขาได้เลย เจ็ดดารารวมตัวดาบแต่ละคมปล่อยไอสังหารรุนแรงออกมากดดันอีกฝ่าย จงฉือซื่อนั้นเห็นภาพคนสายเลือดจักรพรรดิอสูรนั้นต้องพ่ายแพ้แก่ดาบของตน ร่างทั้งร่างสั่นเทิ้มไปด้วยความตื่นเต้น หากแต่พริบตาต่อมากลับมีกระแสสีแดงพุ่งขึ้นจากกลาง อาร์ สิบเอ็ด เบื้องล่างกระแสพลังสีแดงคือภาพจิ้งจอกโลหิตขนาดใหญ่ที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ทำลายทุกอย่างสิ้นซาก คมดาบทั้งหลายพากันกระจายหายไป จงฉือซื่อกระเด็นออกไปแล้วกระอักเลือดคำใหญ่ออกมา ต่อมากวนซานเหนียงหงหมิงและเจียงเทาก็ถูกคลื่นพลังสีแดงซัดจนร่างลอยละลิ้วไปเช่นกัน คลื่นพลังสีแดง จิ้งจอกโลหิต นั่นมันสายเลือดสายเลือดจิ้งจอกร้อยเล่ห์จักรพรรดิอสูร เจ้ามาจากสันเขานอนตระกูลจูงั้นหรือ จางเทียนเยว่ร้องขึ้น มาทำการอันใดที่อาณาจักรหลงซาง พูดมากไปแล้ว อาร์ สิบเอ็ด สะบัดมือวูบหนึ่งจิ้งจอกโลหิตพลันกรีดเสียงร้องยาวออกมา